กิจกรรมวันนี้ชื่อกิจกรรมว่า mico อะไรเอ่ย EP นี่ผีอะไรหว่านะคะ กิจกรรมนี้เราจะมาให้ทุกคนทายผีกัน กิจกรรมมีแจกอะไรบ้าง ใครอยากรู้บ้างคะ ใครอยากรู้ยกมือ ใครอยากรู้รายงานตัวบ้าง ว่ากิจกรรมนี้เราจะแจกอะไรบ้าง เราแจกจุกๆเลยวันนี้
เยอะแยะมากมายนะคะวันนี้พี่โอ
กิจกรรมของเรานะคะ ก็คือมีแจกรางวัลรวมทั้งหมด ห้าพัน คอย มีตุ๊กตา mico live แล้วก็มีที่คาดผมอันนี้ทุกคน เห็นทุกคนอยากได้กันมาก มีใครอยากได้ที่คาดผมไหมคะ
รอบที่แล้วเราไม่ได้แจกใช่ไหมไอตัวนี้
ใช่ อันนี้ของขวัญซิลนะคะทุกคน ไปส่งกันได้ แล้วก็มีแจกยศด้วย จุกๆไปเลย
ใช
รว่มทั้งสิ้น สิบ รางวัลนะคะทุกคน
ใครอยากได้รอร่วมสนุกกันนะคะ
เรามาเริ่มเกมแรกกันเลยไหมเกมแรก
เกมแรกของเราจะเป็นอะไรดีนะวาดรูปดีกว่าเนาะ
วาดรูปเราแจกที่คาดผมไหม
โอ้ที่คาดผมเลยเหรอ
เราแจกที่คาดผมก่อนเลยวันนี้
ที่คาดผม
ที่คาดผมนะคะ จะเป็นแบบสุ่มนะทุกคน เรามีทั้งหมดที่คาดผม สิบสอง แบบด้วยกัน นี่ให้ดู
บวชโบสถ์ mico
แต่ ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหน เราแจกที่คาดผมรางวัลแรกนะคะ มา
โอเค
ใครจะเป็นคนเริ่มก่อน เป่ายิงฉุบกันไหม
ไปยิงฉุบดีกว่า
เป่ายิงฉุบ
ยิงฉุบ โอเค
อีฟเริ่มก่อน
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้อีว่าเสร็จก่อนนะ แล้วเดี๋ยวให้พี่ยูทายกันนะคะ
ใครอยู่ร่วมเล่นสนุกพิมพ์คำว่าผีมาให้หน่อย ผี รอให้น้องอีฟวาดเสร็จก่อนแล้วค่อยตอบนะ ถ้าใครพิมพ์มาก่อนไม่ได้นะคะ ต้องรอให้วาดเสร็จก่อน พิมพ์ผี ผี ผี ผี
โอเค เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว โอเค
ได้ไหมเขาจะยูดูออกกันไหมเนี่ย
ให้ทายว่าผีตัวนี้คือผีอะไรนะ นี่คือข้อแรกแจกเป็นที่คาดผม
แจกเป็นที่ค่ายผมนะคะพี่ปุ๊บตอบได้เลยนะ คนแรกที่ตอบถูกจะได้รางวัลนะคะ ผีตัวแรกที่เราจะให้พี่ยูทายก็คือปึ๊บ
ทุกคนรู้ไหมคือผีอะไร
ผีพายเก่งมาก
ผีพาย ทำไมรู้อ่ะ
เก่งมาก โอเคค่ะ ที่คาดผมน้องโคโค่ตัวแรกเป็นของ
พี่ไกด์ใช่ไหมคะ มันน่า
เห็นแล้วครับแคปแล้วยังคือแคปแล้วเนาะ
เห็นแล้วครับ อย่าลืมไปรายงานตัวที่ Mico วี ไอ พี นะคะ
เก่งมากพี่ไก่ต่อไปเป็นพี่แพรดีกว่า
เป็นพี่วาดรูปเหรอ
ใช่เป็นพี่แพรวาดรูป
ได้โชว์ skill อีกแล้ว โอเคทุกคน
อ่า
แพรขออีฟพูดคุยไปก่อน เพราะว่าพี่ต้องแบบ
โอเค
ใช้จินตนาการในการวาดแบบนึง
คนที่ยังคนที่ไม่ได้รอบที่แล้วไม่ต้องเสียใจนะคะ เรามีรางวัลอีกเยอะเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้โหเพราะว่าว่าสวยมากจริงๆ
ทุกคนคะอย่าด่ากันนะคะ อันนี้คือแบบจินตนาการ
รอบนี้ได้อะไรอ่ะ รอบนี้จะมีเป็นคอยมีอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ให้อีฟเลือกรางวัลรอบนี้ก่อน
อุ๊ยอีฟเรื่องรางวัลรอบนี้เป็นอะไรดีอะพี่ยุ้ยอยากได้อะไรคะทายภาพค่ะอีฟว่ารอบเนี้ยมันง่ายไปพี่แพรว่าสวยอีฟให้ห้าร้อยคอยพอ
มาทุกคน
เป็นรางวัลห้าร้อยคอยนะคะ เห็นรูปปุ๊บทายถูกอัพไปเลยนะคนแรก
แพ้ใส่ detail เยอะมาก อีฟแจก coin เลยเหรอ
แจกคอย
มาอุ้ยมาถึงก็แจก coin เป็นรูปอะไรแล้วให้พี่ยุทธทายแบรแบบ
แด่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 
ทุกคนคะ ดูไม่ออกอย่าด่ากันนะ คำตอบมีอยู่ในนี้ ใครคนแรก เริ่มค่ะ
ใครนะ
มีไหมมีไหม
เอ้ย
โอ๊ยมีคนแรก
ใครเป็นคนแรกนะ
ทุกคนผีตานีถูกต้องนะคะ นี่น้องกันคือแมวอ้วนตัวสีส้มคนแรกค่ะ
อืม
ได้ไปเลยห้าร้อย coin นะคะ
เดี๋ยวอีฟรออีฟรอยข้อความแล้วแคปหน่อยนะคะ
แคปได้เลยค่ะ แคปพร้อมรูปนี้ไปได้เลย แล้วก็บอกว่าได้ห้าร้อย coin นะคะ จริงๆฝีมือวาดรูปของเราสองคนอะ
เรามันปัง
ก็ไม่ธรรมดาจริงๆเนาะ ต่อไปเป็นเกมตอบคำถาม
เกมตอบคำถามเอาละ
ต่อไปพี่อยากแจกยศเขา
หยดเขาเจ็ดวันเลยเหรอ
เจ็ดวัน เจ็ดวันจุกๆไปเลย
โอเค ได้เลยค่ะ โอเค ตั้งใจฟังดีนะ เดี๋ยวอีฟจะบอกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วพูดคำว่าจบนะคะ ให้พี่ดูทายเลยนะ
พอหลังคำว่าจบทุกคนพิมพ์มาเลยนะคะว่าเป็นผีอะไร
โอเค พร้อมนะ พร้อมยัง ผีไม่มัวพอแล้ว ผีไม่มัวพอแล้ว คำถามแรกนะคะ ผีอะไรเป็นคนแก่ ชอบวิ่งตามรถมอไซค์จบ
ยายสปีดมาแล้วง่วงก็นอนนะคะ
ยายสปีด
พี่ง่วงก็นอนคนแรก
ขอไอดีหน่อยค่
ถูกต้องนะคะ พี่
หนึ่ง
ะ
ง่วงก็นอน
หนึ่งศูนย์ห้าสอง
คือคุณยายสปีดนะคะมีใครรู้จัก
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าสอง
สี่เก้าสามสามหนึ่ง
ผีคนนี้บ้างเป็นเรื่องที่แพรฟังแล้วแบบ
เก้าสามสามหนึ่ง
หลอนมากเรื่องนี้
พี่คนนี้ได้ยศเขาเจ็ดวันใช่ไหมคะ
เจ็ดวัน ถ้าใครอยู่จนจบไลฟ์รับรองมีเซอร์ไพรส์เหมือนเดิมแน่นอน ทุกคนต้องอยู่กับเราจนจบไลฟ์โอเคเปล่า
ต่อไปตาอีแล้วเหรอ
ไม่ใช่ พี่พี่พี่พูดและอีฟเขียนคำตอบ
เอาเหรอ <laughs> นึกว่าตาอีฟ
อีฟเพิ่งไปเมื่อกี้
ตายแล้ว
ต่อมาพี่แจกอะไรดี ยศอีกดีกว่า พี่แจกมาควิส
อุ๊ย
เจ็ดวัน
ได้เลย
สูงกว่าเขานะคะยศนี้ พร้อมนะคะทุกคนพร้อมนะคำถามมีอยู่ว่า ผีอะไรเอ่ย ใส่ชุดสีขาว ทั่วโลก ใส่ถุงเท้าใส่ถุงเท้าลาย ไม่ใช่คน จบ ไม่ใช่คน
เฮ้ยเฮ้ยพี่ไก่เหรอ
ผีเกาหัวแดคูล่าไม่ใช่พี่ไก่ค่ะผีแอนนาเบ้ลพี่ไก่ก็คือแฟนพันธุ์แท้ผีหรือเปล่าแฟนพันธุ์แท้ผีหรือเปล่าได้ยศมาควิสไปอีกเจ็ดวัน
พี่ไก่อีกแล ว again
add ไปที่ไหนคะพี่ไก่ถ้าพี่ไก่ไม่พิมพ์มาเราจะไม่ไปคำถามต่อไป แอด mico วี ไอ พี ถูกค่ะพี่ไก่
แฟนพันธุ์แท้ พี่ไก่แคปยังเอ่ย
โอเค ต่อมาเรามาวาดรูปกันอีกเพราะว่าเราเป็นคนฝีมือเก่ง
แคปแล้วงับโอเคค่ะ
ต่อมาเป็นอีฟก่อน
เป็นอีฟแล้วกันตายแล้ว
ห้าร้อย coin ไหม
ห้าร้อย coin ยากอยู่นะอันเนี้ย
พัน coin ไหม
เออ เอาสิ แต่อีฟขอดู reference หน่อยเนาะ
ผีตัวนี้ยาก
ยากมากจริง
หนึ่งพัน coin เสร็จแล้วทุกคนพร้อมยังคะถ้าพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าผีมาอย่างเดียวหน่อยเคลียร์แชทให้แอดแอดหน่อย
ๆ พีพีพีดันดันดัน
ผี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 โอเคผีมาเยอะแล้ว
โอเคค่ะ นับสามเนาะสามสองหนึ่งอุ้ยมีพี่คนนี้ถูกด้วย
เจสันใช
เจสันวอล่ลี่ค่ะ
พี่ไกด์อีกแล้วเหรอ พี่ไกด์เหรอ
พี่ไก่เหรอ สุดปังนะคนเนี้ย พี่ไก่รับไปหนึ่งพัน coin นะคะ มีรูผีรู ผีมันฝรั่งก็เหมือนนะ
ต่อมาเป็นที่วาด
โอเค
รางวัลต่อไปเป็นที่คาดผมแพรจะโชว์ฝีมือโชว์ skill ในการวาดรูป
เอาล่ะ
หน่อย ผีนี้ง่ายผีนี้ง่ายมากๆจริงๆก็คือถ้าใครพิมพ์เร็วได้ไปเลยนี่คือผีอะไรที่แพรว่าแจกที่คาดผมอีกหนึ่งอันนะคะ
จินน่ารัก เอายัง
เริ่ม หนึ่งสองสาม
อุ้ยได้แล้วพี่ไซมอนนะคะ
ผีเสื้อนะคะทุกคนถูกต้องนี่ต่อมาเป็นทายคำถามให้อีฟเริ่มทายก่อนนะคะเดี๋ยวพี่จะเขียน
คำตอบ
คำตอบลงไป
โอเค อันนี้แจกเป็นอะไรดีนะ
เหลือตุ๊กตานะอีฟ
แจกเป็นตุ๊กตาเหรอ ตุ๊กตามีรางวัลเดียวนะ น้องคนนี้ เดี๋ยวอีฟเริ่มเลยนะคะ เป็นผีที่ได้ชื่นชื่อว่าสวยสยอง พราวเสน่ห์ ผิวขาว ผมยาว แยกร่างได้ จบ ผีโจอาน ผีนางรำ เดี๋ยวนะ อีฟขอดูก่อน
ยังไม่มีใครถูกนะแป๊บนึงนะ
ไปเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน
แป๊บหนึ่งขอดูก่อนอี
มันยังไม่มีใครถูกเลย
ยังไม่มีใครถูกเลยเหร่อเดี๋ยวขอใบเพิ่มว่าเป็นสัญชาติอะไร
ใช ไม่ใช่ ไม่ใช่ของไทย
ไม่ใช่ของไทย
ใช่
ผีสาวพราวเสน่ห์จูออนไม่ใช่จูออนค่ะ
ผีสาวพราวเสน่ ห์ ไม่ใช่จูออน อยู่ชาติเดียวกันเลยอะ
ฮองมีเอะใช่ผู้หญิงของกันเวล
เก่งมากค่ะ
ผู้หญิงของกันเวลยินดีด้วยนะคะต่อมาพี่อยากแจกตุ๊กตาพี่อยากแจกตุ๊กตา
แคปแล้วค่ะ โอเคค่ะ ตุ๊กตาหนึ่ง แต่ว่าตุ๊กตาน่ารักมากเลยนะ มีใครอยากรับน้องไปเลี้ยงไหมคะ
ต่อมาอันเนี้ยมันจะมีสองคำตอบก็คือใครตอบคำตอบไหนมาก่อนอ่ะก็คือได้ไปเลยนะคะทุกคนอย่าลืม add ไลน์ Mico วี ไอ พี นะคะฟังคำถามดีๆนะน้องโคโค่ใน ไลน์ แอด Mico วี ไอ พี แต่งตัวเป็นผีอะไร เริ่มจบ
อุ้ยพี่ไก่แฟนมันธุ์แท้ป่ะเนี่ยนี่นะคะคำตอบ
ผีแวมไพ ร์ผีตอนนี้ไม่ใช่
แวมไพร์กับแดคูล่า
พี่ไก่ก็คือ add ไว้งับดีมากทุกคน
อืมพี่ไก่น่ารักมากจริงๆนะคะ
ก็คือถ้าใครอยากได้รางวัลจุกๆแบบนี้นะคะ add ไลน์ Mico วี ไอ พี รอติดตามได้เลยค่ะแอบ spoil ที่ ไลน์ Mico วี ไอ พี ในวันลอยกระทงวันที่แปด จะมีเกมให้เล่น
อุ๊ย
จะมีเกมให้เล่นใครไม่ได้ add ก็คือไม่ได้เล่น
อุ๊ย
จะทำบอร์ดไหมไม่ไม่มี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 น้องโคโค่ใส่ชุดนางนพมาศ แพรได้วาดไว้แล้วน้องโคโค่ใส่ชุดนางนพมาศทุกคนจะได้เห็นในเดือนหน้า อุ้ยผีน่ารักจังให้ทายเราเป็นผีอะไร
แน่
ผีแม่มัว ผีจี
ผีจีน
นใช่เป็นผีจีนที่รอนผมมาด้วยตอนนี้ งงปะ
<laughs> ก็คือแต่งตัวสุดฤทธิ์แต่หน้าผีนะคะ
ผีจีนกับนักผีนักบวชชีใช่ทายคำถามก่อนไหม
ใช้คำถามสักหนึ่ง
ทายคำถามก่อนเพราะว่าสองรางวัลสุดท้ายก็คือเหลือรางวัลสองพันคอยกับหนึ่งพันคอยค่ะทุกคน
ใช่ เราแจกจุกมากจริงๆนะคะวันนี้
สองพันคอยกับหนึ่งพันคอย เตรียมนิ้วให้ดีทุกคนเตรียมนิ้วแย่งพี่ไก่ให้ดีตอนนี้ต้องแบบสวดมนต์ว่าพี่ไก่ให้เน็ตพี่ไก่กระตุกก่อน
พร้อม พร้อม
ขอเวลาเขียนคำตอบแป๊บนึง
โอเคค่ะ พี่ยูจะได้แบบ
เรียบร้อย
จิ้มง่ายๆ
คำตอบยาวนิดนึงนะคะทุกคนแย่งพี่ไก่ให้ได้ตอนนี้หนึ่งพันคอยก่อน
พี่ไก่จะได้หรือเปล่ารอบนี้เป็นหนึ่งพันคอยนะคะ เอายังพร้อมแล้วนะ อีจะพูดแล้วนะ กิจ Trick or Treat ที่ผ่านมา มีกลุ่มผีกี่กลุ่ม และกลุ่มชื่ออะไรบ้างจบ
อ่าใครพิมพ์ พิมพ์พิมพ์ชื่อด้วยนะ
พิมพ์ชื่อนะคะ มีมีผีกี่กลุ่มกลุ่มอะไรบ้างนะคะ
มีกี่กลุ่มและกลุ่มชื่ออะไรบ้างนะคะ
อะไรบ้าง ผีอะไรเอ่ย
คืออยู่ว่าใครจะพิมพ์เร็วแล้วแหละ
เอ้ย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 
ใช่ เอ้ย พี่น้องมาอึก
มัมมี่กองกอย
น้องมาอุก
น้องมาอึกยินดีด้วยนะคะหนึ่งพันคอยคำถามปรับเซียนปะล่ะ
เพิ่งพิมพ์ถึงมัมมี่
มือถึงมาไม่ขอโทษนะคะทุกคนต่อมาจะกลับมาวาดรูป
วาดรูปแล้วรอบนี้แจกเท่าไหร่
สองพัน
สองพันคอยนะคะพี่ยุทธ
สองพันคอยทุกคน
ข้อสุดท้ายขอวาดรูปได้ไหมเนี่ยแหละวาดรูปได้สองพันคอย
ทุกคนค่ะมาถึงวาดรูปทีไรหนักใจทุกทีขอเปิดเล็บก่อนนะคะ
<laughs> แพรวาวาดรูปนะคะทุกคนสองพันคอยมันต้องยากมากๆแน่
อาจจะไม่ยากเพราะว่าพี่อาจจะเป็นคนที่
ๆวาดรูปสวยเข้าใจง่าย
อืม ทุกคน
สองพันคอยคือแบบว่าคุ้มเราเลยจริงๆ คุ้มเราเลยจริง
แทนมันดึงเวลาคน
เดี๋ยวก่อนนะให้อีฟดูก่อนเป็นไง
ๆ <laughs> ได้ ต้องมีคนทายถูกเชื่ออีพี่ยุทธเก่งจะตาย
คือตอนเนี้ยระหว่างที่พี่ฟ้ากับอีฟสนุกกันนะ
แค่เครียด
เครียดอุ๊ยดูออกแล้ว
จริงเหรอ
ใช่รอบนี้ง่ายมากพี่ยุทธตอบเลยได้ปะโอ้โห
ไม่ได้รอให้โชว์ก่อน
มาบอกตอบเลยได้ปะ
เฮ้ยมันง่ายทุกคนแปลว่าเก่งอ่ะ พร้อมนะคะทุกคน
เป็นสองพันคอยนะคะหนึ่งสองสาม ใครใครใคร เฮ้ยมีแล้วนี่มีแล้วมีแล้ว
มี พี่โรงป๊อก ยินดีด้วยค่ะ พี่โรงป๊อก ทุกคนมันสวยใช่ไหม
หนึ่งสอง
ต่อมา เพื่อเป็นการขอบคุณพี่ยูทุกคน ที่อยู่กับเรา
พี่ต้องออกก่อนใช่ไหม
มาจนถึงตอนนี้เราจะแจกถุงก่อน
ผีอะไรนะครับ
ผีชื่อว่าเฟรดดี้คูเกอร์นะคะ เป็นผีอะไรก็ไม่รู้ รบกวนผู้รู้ช่วยอธิบายด้วยค่ะ ตอนนี้ใครอยู่กับเราถึงถึงจบไลฟ์บ้าง พิมพ์มาว่าอยู่ให้หน่อย อยากรู้ว่าอยู่กี่คน อยู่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 ตอนนี้ให้พี่พี่ user ทุกคนเปิดเอฟเฟกต์เข้าห้องนะคะ เดี๋ยวจับตาดูพี่ฟ้าไว้ดีๆ เดี๋ยวพอพี่ฟ้ากระโดดเข้ามาเราจะแจกสิ่งนั้น
โอ้โห
เราจะแจกสิ่งนั้นทุกคน
สิ่งนั้นสิ่งนั้น
สิ่งนั้นจะต้องแคปไหมน้องแพร
สิ่งนั้นไม่ต้องแคปค่ะ อันนี้เรามาโชว์เฉยๆ เรามาโชว์ตัว เพราะว่าบางคนอาจจะเคยเห็นแล้ว เพราะว่าอีฟเข้าไปหลายห้องเหลือเกิน
กระโดดกระโดด
อีฟ spoil เก่งเหลือเกินว่าเราจะแจกอะไร
ให้ทายน้ำหนักน้องดีกว่า
น้ำหนักน้อง น้ำหนักหนูเหรอ
น้ำหนักน้องที่เรากำลังจะแจก
น้ำหนัก
หนักน้อง
<laughs> เพราะว่าน้องอุดม
อ๋อ
อ๋อ
สมบูรณ์
ถ้าถ้าน้ำหนักหนูอ่ะ ไม่บอก เพราะตอนนี้น้ำ
<laughs> น้ำหนักน้องเท่าแพรเลยค่ะ
ไม่อ่านถุง
ไม่ทันหูเดี๋ยวเราจบไลฟ์แล้วแจกใหม่ เดี๋ยวตอนนี้ใครที่อยู่กับเราจะจบไลฟ์นะคะ เราจะแจกสิ่งนี้ค่ะ พี่ฟ้ากระโดดเข้ามา ส่งเกินหนึ่งทุ่ม
นี่แหละแคปตอนนี้แหละแคปตอนที่
แคปแล้วส่งเลย
มีแอดมินสองคนเนี่ยแคปเลยค่ะแล้วแคปแล้วส่งเลยนะคะ
ส่งเกินหนึ่งทุ่มไม่ให้นะ
ห้ามเกินหนึ่งรูปนะ
ส่งเกินหนึ่งทุ่มไม่ให้นะทุกคน หนึ่งทุ่มนะ โอเค อย่าลืม add ไลน์มาที่ไลน์แอด mico วี ไอ พี นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบายเจอกันเดือนหน้านะคะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>